สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์อาหาร ไอ บี เอฟ ฮาลาลแน่อร่อยจริง
กลับเข้าสู่ชนทุกปัญหากับสามารถนะฮะผู้ชุมนุมยกระดับการชุมนุมชูมาตรการ อารยะขัดขืนเนี่ยท่านผู้ชมเห็นด้วยหรือไม่นะครับนะก็สรสบอกว่า ไม่หยุดงานนะแต่ว่าจะทำงานให้ช้าลงเช่นรถรถเมล์เนี่ยก็จะปล่อยช้าลงอะไรประมาณนี้นะ
อืม อ๋อเหรอฮะ
ก็ชาวบ้าน
ก็ไปถึงจุดหมายปลายทางช้าลงเพราะยังใครจะใช้บริการก็ต้องตื่นให้เร็วขึ้นนะฮะอ้าวไปที่คุณจินจังสองครับคุณเกียรติอุดรรอแป๊บหนึ่งนะคุณจินจังสองครับสวัสดีครับ
คุณชินจังสอง
สวัสดีครับผม
อืมเป็นยังไงคิดว่ามันโดนใจพอไหมมันจะเรียกเรียกคนร่วมชุมนุมได้ไหมเท่ากับพรบนิรโทษกรรมไหมสี่ข้อเนี่ย
คือคือผมว่าไม่ไม่รู้ว่าก่อนที่คุณสุเทพจะประกาศบนเวทีนี่มีการปรึกษาหารือหรือยังนะครับ แต่คิดว่าน่าจะปรึกษาหารือแล้วผมว่าก็คงได้ผลในระดับหนึ่งนะครับ
อืม ก็ไม่รู้เขาปรึกษาหรือเปล่าไม่รู้ว่าเป็นวงในเขาแต่ว่าจะปรึกษาหรือไม่ปรึกษาแต่ว่าสี่ข้อนี้มันโดนใจคนไหมมันจะทำให้คนมาร่วมมาร่วม
คิดว่านะ ครับ
ชนหัวจมท้ายด้วยได้ไหม
ผมว่าระดับหนึ่งนะครับ
ระดับหนึ่ง
ก็คงจะเป็นการแสดงออกทางสัญลักษณ์แล้วก็
ครับ
อืม
คิดว่าถ้า ถ้ารัฐบาลยังแสดงท่าทีแบบนี้ผมว่าอาจจะมีคนร่วมมาก
อืม
โดยเฉพาะกลุ่มเสื้อแดงนะครับ
อ๋อท่าทีแบบไหนเพราะรัฐบาลเขาก็ถอยแล้วนะ
ผมว่าจริงๆแล้วตอนนี้เรื่องจำนวนคนที่มาชุมนุมนี่ คงไม่ใช่ประเด็นหรอกครับผมว่านะ
อืม ครับ
อย่างแถวบ้านผมก็ไปเยอะนะเสื้อแดงเพราะว่ามันมีรางวัลล่อใจ
อ๋อ นี่นี่ภาพจากมุมสูงนะครับคุณคุณชินจังสองเนี่ยถ้าดูจากทีวีนี่เป็นภาพจากมุมสูงเมื่อคืนเนี่ยฮะรู้สึกจะเป็นภาพเมื่อคืนนะครับซึ่งเห็นประชาชนมาร่วมชุมนุมที่เวทีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนี่ยค่อนข้างที่จะหนานะฮะเมื่อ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 ไอ้นี่ช่วงเย็นนะฮะ
ไม่ไม่ใช่ว่าให้เงินห้าร้อยหรือพันหนึ่งนะครับ ครับ ครับผม ครับ มากเลยเหรอครับ
ช่วงเย็นช่วงเย็น
ช่วงเย็นแล้วก็ช่วงค่ำๆเนี่ยก็จะมีเพิ่มเข้ามาอีกนะครับ
จะแน่นนะก็ก็
ครับ
อ่า
จากสีลมจาก
ครับ
อารีไปเยอะ
อืม
มากเลยครับ
สมทบ
คนเยอะครับ
ครับ
ก็เป็นภาพจากเนชั่นนะขอบคุณเนชั่นด้วย
เออที่ ที่ผม ผมจะให้ข้อมูลนิดนึงครับเรื่องเรื่องที่ว่าเสื้อแดงคือไม่ได้ค่าจ้างห้าร้อยนะครับเสียเงินไปเอง
อ่าเชิญเชิญเชิญ อ่ามาเองใช่ไหม
แต่ว่าเขาจะมีเงื่อนไขว่า ลงทะเบียนไว้แล้วก็ถ้าคุณทักษิณได้กลับนี่จะได้ครอบครัวละหนึ่งแสนครับ
อืม
ชาวบ้านผม
ครับ
คือเวลามีกิจกรรมต้องไปเชียร์นะครับเติมน้ำมันไปเองเสียค่ารถเอง
อ่า ครับ
บริจาคด้วย แต่ถ้าคุณทักษิณได้กลับมาจะได้ครอบครัวละหนึ่งแสนบาท
อืม อ๋อไม่รู้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
อืม ครั้งที่แล้วก็พูดอย่างนี้แต่ว่าหลายคนก็ยังไม่ได้
แถวบ้านผมเยอะเลยครับ
อ่า
มันก็ยังไม่ได้กลับนี่ครับ
ครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วก่อนชุมนุมก่อนโน้นสมัยคุณอภิสิทธิ์เนี่ย
อืมอืม
<laughs> ก็ยังไม่ได้กลับเลยครับ
คือเสียงล่ำเสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ๋ยบางทีมันก็ไม่รู้ของจริงหรือของไม่จริงนะ
แต่ชาวบ้านชาวบ้านผมเสียกันจริงๆนะครับบางคนเสียหมื่นกว่าแล้วครับ
อย่างนี้ก็รอกันเห็นๆแล้ว
อ่า
ครับ
ถ้าบอกว่าทักษิณกลับจะได้ครอบครัวละแสนเนี่ย
อ่า
ก็คนก็ยังเชื่อแหละครับ
อ่า ครับ
มันก็เหมือนแชร์ลูกโซ่ได้เสียเงินแล้วก็ต้องตามอะครับผม
อืมแล้วเราคิดว่ารัฐบาลก็จะทำยังไงถ้าถ้าทางคุณชินจังสองเป็นที่ปรึกษารัฐบาลสักหนึ่งวันเนี่ยนายกต้องเชื่อเนี่ยคุณชินจังสองจะแนะนำอะไรนายก
ครับ โอ้ตอนนี้มันมันมันเปิดตำราไม่ทันแล้วครับเพราะว่า มันสูญเสียสถานะความเชื่อถือไปแล้วครับ
โอ้โหมันมันผ่านไปสองเรื่องแล้วนะเขาจะไปกลัวเหรอเพราะว่าปราสาทพระวิหารก็ตัดสินไปเรียบร้อยพรบ
อืม
ครับ
นิรโทษกรรมตอนนี้ก็นู่นน่ะถูกตีตกไปแล้ว
ภาษานี้ก็ต้องระวังตัวนะครับเพราะว่าเราจะไปใช้นิสัยเหมือนเดิมที่ว่าไปกี่ออกก็เขมรก็คงไม่ได้
อืม
ก็คงต้องหาคนที่เป็นคนกลางรักษาผลประโยชน์ของประเทศไทยไปเจรจาเรื่อง ที่ว่าจะแบ่งให้เขาเท่าไหร่อย่างนี้ครับ คงไม่ง่ายขนาดนั้นครับผมว่านะ
อืม อืม
คือพูดให้ดูเหมือนง่ายครับ แต่ผมว่าการปฏิบัติจริงๆก็คงจะ แต่ก็คงลำบากเพราะว่าตอนนี้ชาวบ้านก็จ้องดูอยู่ครับ ผมว่านะ
อืม
ถ้าผมอยู่แถวนี้ก็อยู่ในดงเสื้อแดงนี่ผมก็มีข้อมูลเยอะครับ
อ่ะ ครับครับครับ
ก็เช่นกรณีครอบครัวละหนึ่งแสนนี่ก็ไม่เคยมีคนพูดถึง
อืมอืมอืมอ่ะเอาละ
อืม
แต่ครับ
เอาละ ขอบพระคุณนะครับคุณจินจังสองครับขอบพระคุณนะฮะ
ครับผม ครับผม
ก็คือข้อมูลก็มีเข้ามาแต่ว่าจริงไม่จริงอะไรยังไงนะก็
คุณ คุณเกียรติคุณเกียรตินะ
คุณเกียรติฮะคุณเกียรติอุดรมาทีมงานผมเขียนเกลียดเลยคุณเกียรติอุดรครับสวัสดีครับ
เกลียดมากเลย ฮัลโหลครับสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
คุณเกียรติครับ
ดีครับเป็นไงฮะดูแล้วมาตรการที่ที่
อืม
ยกระดับขึ้นมาเนี่ยจะยกระดับจะหรือว่าจะทำให้ระดับมันต่ำลงกว่าเดิม
ผมคิดว่า คุณสุเทพลงทุนได้ลาออกจากการเป็นสสแล้วก็
อ๋อ
ลงข้างถนนเต็มตัวอย่างนี้ผมคิดว่า
ครับ
น่าจะ ถอยยากแล้วครับผมว่า
ถอยยากนะ
อืม
น่าจะถอยยากแล้วก็
ก็แน่นอนแล้วตัดสินใจลาออก
อ่าคือ
ก็ต้องก็ต้องเดินหน้าชนละ
อ่าคือไม่ถอยแล้วตอนนี้เพียงแต่ว่าตัดสินใจแล้วเนี่ยมันจะมีมวลมวลชนที่จะมาร่วมชุมนุมแสดงจุดยืนเนี่ย
ครับ คือ
มากขึ้นหรือเปล่า
คือเขา ที่เขาอ่านมาตรการสี่ข้อที่จะให้รัฐวิสาหกิจหรือว่าคน สไตร์หยุดงานอะไรเนี่ยผมว่าน่าจะได้ผลในระดับหนึ่งนะแต่ว่าคงจะไม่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 เยอะเท่าเท่าเป็นอย่างที่น่า
ครับ
ที่ควรจะเป็นเท่าไหร่ผมว่าอาจจะช่วงนี้
คืออาจจะมีผู้ประกอบการที่ไม่เอารัฐบาลก็มีนะอาจจะเอ้ายังไงก็
ครับ ครับอาจจะมีของ
ช่วยคุณสุเทพเขาหน่อยลาออกสักหยุดสักวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ครับพวกขนส่งมวลชนหรือว่าพวกคุณอะไรพันธมิตรเก่าพวกคุณสิริชัยไม้งามพวกอะไรเนี่ยแต่กฎหมายนิรโทษกรรมมันไม่ใช่ประเด็นเดียวที่จะ ทำให้อันนี้คนกลับบ้านได้ครับตอนนี้คนกรุงเทพหรือว่าคนทั่วๆไปตอนนี้มันมันมีหลายอย่างครับคุณประจักษ์คุณสมพรมันประดังประเดเข้ามาเรื่องค่าครองชีพสูงเอ่ยเขายากหมากแพงอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้คนรู้สึกว่าเบื่อหน่ายแล้วก็อยากจะ อยากเห็นอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีกว่านี้
แต่แต่มันจะมันจะรุนแรงมันจะเป็นเรื่องใหญ่ถึงขั้นที่แบบการชุมนุมต้องยืดเยื้อเพื่อขับไล่รัฐบาลเหมือนบราซิลหรือเปล่า
นั่นน่ะสิครับ มันจะวุ่นวายครับเพราะว่ากลุ่มคนเสื้อแดงก็อาจจะมาต่อต้านอาจจะมีการปะทะกันทางที่ดีผมว่า
เขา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 ไม่มาแล้วล่ะเขาไปเวทีรอบๆเขาไม่มาไม่มาในเมืองแล้วล่ะ
แต่ว่าทำอย่างนี้ต่อไปผมว่าเศรษฐกิจไทยจะย่ำแย่แล้วการที่ดีรัฐบาลควรที่จะยุบสภาครับผมว่า
อืม อืมควรยุบสภาคือคือเลือกน่าจะเลือกทางยุบสภาใช่ไหม
แต่วันนั้นเป้าหมาย ครับยุบสภา
อ่าอ่าอ่า
ที่วันนั้นมวลชนคนเสื้อแดงมาก็ไม่ไม่ได้ตามเป้าหมายที่แกนนำ ระบุไว้นะครับ
อ่า
ที่ผ่านมาก็
คือคือการเมืองมันต้องมีราคาคุยพ่วงเข้าไปคุณเกียรติเป็นเรื่องปกติฮะ
จุดยืนนะครับมัน
มาพันหนึ่งก็ต้องบอกว่าสามพันมาหมื่นหนึ่งก็ต้องบอกสองหมื่น
โอ้โห
อ่ามาสามหมื่นต้องบอกว่าแสนสองแสนเออมันต้องว่ากันขนาดนั้น
ก็วันหนึ่งก็พูดอย่างหนึ่งวันหนึ่งก็พูดอีกอย่างหนึ่ง เออชาวบ้านก็คงที่ผ่านมาชาวบ้านคงจะรู้แล้วเขาว่าเหล่าแกนนำเหล่านี้ว่าของปลอมหรือของจริงนะฮะผม
เออเออเอออ่ะ
วันนี้แค่นี้นะครับคุณ
ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับอ่าขอบพระคุณ
อาจารย์คุณสมพรครับสวัสดีครับ
คุณสุภัฒน์ออนคุณสุภัฒน์ออนนะ
นะฮะ อืม
สวัสดีค่ะ
ดีครับ
สวัสดีครับ
ยกยกระดับเหรอคะ
เป็นไงฮะจะได้ผลไหมคุณสุภัฒน์ออนเนี่ย
ค่ะ สุสุภัทรออนค่ะ
สี่ข้อได้ผลไหม
ค่ะ
สี่ข้อนี้คิดว่าจะได้ผลไหม
คือถ้าทำอะไรรีบทำเถอะ เพราะตอนนี้เขายังขนคนต่างต่างด้าวเข้ามาได้ไม่เยอะ แล้วให้ตรวจบัตรด้วยร้องเพลงชาติไทยได้หรือเปล่า
อืม
เพราะว่าตอนนี้มวลชนของคนเนี่ยนะเขายิ่งใส่ความอยู่ว่าพวกพวกพวกดิฉันเป่านกหวีดเนี่ยถูกเป่ากระหม่อมมา
ครับ
นะฮะ แต่ดิฉันเนี่ยนะ
ใครป่อมใครเป่าอ่ะ
อ้าวเขาเขาคุยกันไง ดิฉันฟังหลายคลื่นดิฉันก็ฟัง
อืม
อืม
คลื่นเขาบ้าง แล้วดูซิว่าเขาจะต่อกรอย่างไงคือ
อืม
จะไปฟังให้เขาด่าทำไมเรา
คนมันมัน คะ
<laughs>
เขา
อืม
ไม่ไปฟังให้เขาด่าทำไมก็รู้อยู่ช่องนู้นก็ต้องด่าอยู่แล้ว
บอกว่าพวกเราถูกเป่าเป่ากระหม่อม แล้วจะให้
คือแค่นี้ก็เครียดพอแล้วคุณสุวัฒน์อ่อน
ไม่ไม่
<laughs>
ไปนั่งฟังคลื่นนั้นคลื่นนี้ไปไป
ไม่เครียดค่ะเรื่องการเมืองเนี่ยเป็นสิ่งที่สวยงามแล้วทำอย่างเงี้ยอารยะขัดขืนเนี่ย
ไม่โม้ไปพูดอะไรไปเรื่อยเออ
อีกหน่อยนะดิฉันที่ดิฉันบอกอ่ะมันจะเป็นไทยโมเดล แล้วต่างชาติจะเอาอย่าง ซึ่งทำอย่างเงี้ยถ้าคุณไปทำภาครัฐไปทำรุนแรงกับเขานะ
ครับ
คุณก็จะเรียกแขกได้อีกเยอะ แล้วดิฉันบอกเลยมือที่สามมันก็มือของพวกเขาทั้งนั้นนั่นแหละ เพราะว่าคนที่เขามาอารยะขัดขืนเนี่ยเขามาด้วยความสงบ เขา
ครับ
อืมมันมันจะได้ผลไหมคุณสุวัฒน์อ่อนอารยะขัดขืนเนี่ยคุณสุวัฒน์อ่อนนี่จะจะชะลอการจ่ายภาษีไหมฮะ
จะไม่มีสร้างสถานการณ์อยู่แล้ว ชะลอ แต่เราไม่ได้โกงชาติ ถ้าคนให้เขาไปเขาก็มีกำลังเงินไปหนุนคนพวกนี้มาเข้ามาอีก
ครับ
อ่า
ชะลอไม่ผิดนะคะ
อ่า
อ่าดีค่ะ
คือชะลอได้ชะลอได้แต่เราจ่ายภาษีไง
เราจ่ายเพราะจ่ายตอนนี้ถ้าสมมุติเขาเอาไปเขาก็เงินของพวกเราเนี่ยไปทำอะไรอีกล่ะ
อืม
ใช่ไหมเราเห็นอยู่ไงสองปีนี้เขาเอาเงินของพวกเราไปทำอะไร
เนี่ยคือคือคือถ้าเราเราไม่จ่ายภาษีไปเขาก็ต้องหาเงินหาเงินมาฮะเพราะว่ามันมันเป็นเรื่องงบประมาณมันผ่านการพิจารณาไปเรียบร้อยแล้วมันต้องหาเงินมา
มันอยู่ไม่ทันได้ใช้หรอกค่ะเดี๋ยวก็ไปแล้วเชื่อดิฉันดิฉันเชื่อในพลังของแผ่นดิน
อืม
นะคะที่มากันทั้งเนี่ยพลังของแผ่นดินทั้งนั้น
อืม
ซึ่งเป็นพลังที่สวยงาม
อืม
ไม่มีใครจ้างมานะคะแล้วจ้างไม่ได้เฉพาะดิฉันหน่วยกิจที่ดิฉันเรียนปริญญาโทเนี่ยมันก็เกินห้าร้อยแล้วคุณจะเอาปัญญาที่ไหนมาจ้าง แล้วคนที่ไปอยู่ตรงนู้นนะดิฉันบอกก่อนนะ
อ่า อ่า
มีแต่คนที่มีการศึกษา
อืมคือประเด็นจ้างเนี่ยผมว่าตอนหลังมันเริ่มเบาลงแล้วล่ะคือผมก็ไม่เคยมองว่ามันมีการประเด็นจ้างจ้างมานะ
มันผิดกัน ไม่เบาไม่เบาเขายังไม่หมดคือเขายังไม่หมดเชื้อไฟคุณเชื่อดิฉันเขายังมีแรงกระกระเฮี้ยนกระหือรืออยู่
อ่า อ่า
เพราะว่าตอนนี้เขาไปจูบปากกันจบจบจบตรง
อ่า
บ้านกระบังลมเขาก็ได้มาเขาก็ต้องหน่อย แต่คุณดูหน้าของแกนนำเพราะตอนนี้มีตัวเจ็บๆอะแหละ แต่ทีนี้เรามันจะเจ็บลึก
อืม
ถ้าคุณยังไม่สำนึกพอแถวบ้านดิฉันนี่นะเสื้อแดงเนี่ยบางคนเขาก็ไปร่วมที่ประชาธิปไอ้ตรงตรงถนนราชดำเนินนะ
อืม
อันนี้ข้อเท็จจริง
ไม่รู้เสื้อเสื้อแดงก็เขาก็บอกว่าเสื้อเหลืองก็ไปร่วมเวทีเขา
มันมีค่ะ แต่ของดิฉันนี่ของจริงแท้ๆชัดๆ
อ่า อ่า อ่าอ่า
อืม
แล้วดิฉันไปกระบอกเสียงไปเป่านกหวีดวิดวิดกันเลยค่ะ เรารักประชาธิปไตยและหลวงไปกันเยอะๆนะคะขอบพระคุณ
ครับ อ่า
ครับอ่า
ค่ะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณนะนี่ถือโอกาสเดี๋ยวไปเก็บค่า
อ่าอ่า โฆษณาเลยนะ
ค่าโฆษณานะเนี่ยจากคุณสุพัฒน์อ่อน
เก็บจากคุณสุเทพเลยคุณประเดชคุณประเดชนะ
อืม คุณประเดชครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ประจักษ์คุณสมพร
อืม
ครับ
เป็นยังไงสี่ข้อเนี่ยมันจะโดนใจคนไหมมันจะทำให้มวลมหาประชาชนเนี่ยมีความรู้สึกเกิดอารมณ์ร่วมต้องออกไปแสดงพลังเหมือนกับไปคัดค้านพรบนิรโทษกรรมฉบับทะลุซอยไหมคุณประเดช
มันก็คงจะมีอยู่มั่งแหละครับ
อืม จะมีอยู่มั่ง
ครับผมถามว่าเห็นด้วยไหมผมว่าผมเห็นด้วย
อืม อืมเห็นด้วยกับมาตรการทั้งสี่ข้อนี้ใช่ไหม
ครับผม
เออ
มีอะไรก็ต้องออกมาแล้วถ้าถ้าจะเดินแล้ว
อืม แต่บางคนก็บอกว่าแหมมาตรการสี่ข้อเนี่ยมันอาจจะยากไปสักนิดหนึ่ง
อืม
ยากครับยากผมก็มองว่ามันยากเพราะว่า
น่าจะมีมาตรการอื่นซึ่งมันน่าจะง่ายกว่านี้
มาตรการเสริม
อ่า อย่างเช่นขับรถไปก็บีบแตรเปิดไฟอะไรทำนองเนี้ย
มีคนยิ่งด่าอีกนะ
อ่า อ่า หรือไม่มีการระดมอะไรอ่ะในลักษณะเขาให้ประชาชนทั่วไปเข้ามามีส่วนร่วมอะไรในช่องทาง
แต่ แต่ถ้าทำได้ผมว่ามันถ้าทำได้นะมันมีผลเลยแหละถ้า
อืม
อืม
ทำอย่างนี้ถ้าทำได้มีผลถ้าหยุดจริงๆแล้ว
คือในต่างประเทศเนี่ยเวลาเขาชุมนุมประท้วงก็หยุดงานหยุดอะไรก็เป็นเรื่องปกติ
ประเทศมันก็เดินไม่ได้รัฐบาลจะอยู่ได้เลยต้องยุบ
อืม
ครับอ่ะ
ผมว่ารัฐบาลนะควรจะนายกนะควรจะยุบสภาก็เลยมันจะได้ปัญหามันจะได้จบ
อ่า
ยุบสภานะ
ก็เลือกใหม่ครับ
คิดว่าทางเลือกน่าจะยุบสภาใช่ไหม
ฮะ
คิดว่าทางเลือกน่าจะยุบสภาใช่ไหมรัฐบาลน่าจะยุบสภาใช่ไหม
ครับผมผมว่ายุบดีกว่า
อืมเอายุบเสร็จสรรพเรียบร้อยเลือกตั้งเสร็จ
มันจะในปัญหามีปัญหาเนี่ยมีม็อบสองม็อบ
อ่าเลือกตั้งเสร็จสรรพเรียบร้อยกลับมาก็
สองฝั่งชนกันอยู่เนี่ย
เหมือนเดิม
เพื่อไทยได้เสียงข้างมากในสภาจะเป็นการจัดตั้งรัฐบาลอีกมันก็จะกลับสู่อีรอบเดิมหรือเปล่าคุณพเดช
ก็ ถ้ารัฐบาลไม่ทำข้อผิดพลาดแบบนี้ผมรับรองว่า ประชาธิปัตย์ออกมาก็ไม่มีผลครับผม
อ๋ออ่าอ่าอ่า
อืม
มันอยู่ปัญหาตรงเตื้อไอ้ตรงที่ไอ้ กฎหมายนิรโทษเนี่ยแต่ถ้าถ้าไม่มีกฎหมายนิรโทษผมว่าอย่างอื่นมันก็ไม่มีจุดติดหรอกครับ
อืมอืมอืมเพราะฉะนั้นก็คือคืนอำนาจให้กับประชาชนไปซะไปล้างไพ่กันใหม่ว่ากันใหม่กลับมาเป็นยังไงก็ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งไป
เนี่ยจุดตรงนี้เรามันเริ่มจุดติดมาแล้ว ครับผม แต่เขาเลือกเข้ามาคุณก็เป็นรัฐบาลไป
อืมอืมอืม
แล้วคุณก็ทำบริหารประเทศให้มันดี
อ่า อ่า
ไอ้ปัญหาของปากท้องประชาชนเนี่ย
ครับ
ช่วยเขา
เดี๋ยวก็จะไปกล่าวหาเขาตอนนับคะแนนในโกงเลือกตั้งอีกอ่ะเดี๋ยวมันก็ไม่จบอีกอ่ะ
มันมัน ไอ้ไอ้แบบนี้ถ้าจับไม่ได้มันกล่าวหากันไม่ได้หรอกครับ
อ๋อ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 อ่ะเอาเอาละขอบพระคุณนะครับคุณประเดชครับก็น่าสนใจนะคือหลายคนก็เสนอแนวทางบอกว่ายุบสภาดีกว่า
ครับครับครับสวัสดีครับ
ซึ่งมันก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งก็เป็นแนวทางที่ไม่เจ็บปวดไม่มีฝ่ายไหนเจ็บปวดนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวก็เป็น เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็เป็นกระแสที่ที่จะไปกดดันรัฐบาลนะก็ก็แนวทางที่ประชาธิปัตย์มุ่งหวังก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่า
อืม อ๋อ ครับ
ก็ก็ถอนร่างออกหมดจากสภาตอนนี้มันก็ค้างตึงอยู่หกเดือนเนี่ยนะถ้าจะถอนหมดก็คือยุบสภาอย่างเดียวแต่ว่า
อืม
อ่าก็คงคงไม่พูดตรงๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
เดี๋ยวต้องรอดูถ้าประชาธิปัตย์เขายื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลรัฐบาลยุบไม่ได้นะฮะ
ครับ
ต้อง
ก็ไม่ยื่นนะผมคิดว่าไม่ยื่นแล้วแหละจนจนถึงนาทีนี้เนี่ยนะ
รอให้ผ่าน ให้ผ่านญัตตินี้ไปก่อนนะครับอืมอ่ะ
คิดคิดว่าไม่ยื่นแล้วแหละจนถึงนาทีนี้นี่นะ
ครับ
นะครับนะอ่ะไป สักสายสองสายนะยังโทรมาได้นะครับ
ดู เอสเอ็มเอสกันหน่อยนะครับนักศึกษาที่มาชุมนุมความคิดยังสู้อะไรลุงอะไรไม่ได้เลยนะอ่ะก็มีนักศึกษาบางคนนะเราไปเราไปเปรียบเทียบไม่ได้เพราะลุงเอี่ยมเนี่ยแกแกเป็นคนที่มีจิตสำนึกในแง่ของการเสียสละนะครับทำบุญทำทานเนี่ยลุงลุงเอี่ยมเนี่ยนะฮะ
น่าจะคนละเรื่องนะมามาเปรียบเทียบไปไป
อืม ครับมันอ่าก็ก็อย่าอย่าไปเปรียบเทียบขนาดนั้นเลยนะครับเพราะว่ามันคนละเรื่องคนละกรณีบางครั้งบางคราวมันก็ตัดสินกันไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่วิ่งแข่งขัน
ไปพูดอย่างนั้นมันไม่ได้ ครับ
นะฮะ อ่าอีกท่านหนึ่งบอกคนกรุงจะทุบหม้อข้าวตัวเอง นะฮะก็คงจุดจุดจุดอย่างไม่น่าเชื่อ นะครับมีท่านผู้ท่านผู้ชมนะครับกดหมายเลขสองมานะครับหนึ่งห้าสี่สาม สองสองหนึ่งศูนย์กดหมายเลขหนึ่ง หนึ่งหนึ่งแปดห้ากดหมายเลขหนึ่งนะครับเก้าห้าห้าศูนย์กดหมายเลขสองบอกว่าไม่เห็นด้วยนะครับนี่ฮะคูณล้านเห็นด้วยถ้าเพิ่มปลาถุงอะไรเนี่ย อีกท่านหนึ่งบอกกินภาษีจากผู้เสียภาษี นะครับอีกท่านหนึ่งบอกว่าเอาเตี้ยตาเหลือก อะไรยากจมูกมาเปลืองไฟทำไมอ่ามีผีตาโขนคุณผีตาโขนที่ส่งมาผมอ่านแล้วไม่ค่อยเข้าใจ <laughs> อ่าคุณตบอเชิญนะเชิญ
รัฐบาลน่าจะรู้ตัวข้าวเน่าของแพงไม่เข้าสภาเอาเงินภาษีไปเที่ยวนะขอนักศึกษาชุมนุมกลับไปเรียนต่อเถอะจะได้ฉลาดขึ้น
อืม ครับ อืม
นะครับก็ไม่แน่นะฉลาดคนละเรื่องก็ได้นะอยู่ในม็อบก็บอกได้ข้อมูลอีกด้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
ม็อบคนดีรู้ข้อมูลส่วนพวกนกแก้วรู้แต่อาหารเม็ดนี่พูดถึงใครไม่ทราบนะผีตาโขนอีกแล้วนะ
อืม ครับ
เป็นนักศึกษาอยู่ดีๆไม่ชอบดันเป็นอะไรนี่นะเอาไม่อ่านดีกว่านะเปลี่ยนจากปัญญาชนเป็นปัญญาจุดๆๆนะ
อืม อืม อ่ะ อืม
ผมอยาก